สวัสดีครับพบกับอารีบุญลูมเราจะยกสวรรค์ของโลกฟุตบอลไว้หน้าจอคุณครับเช่นเคยพบกับซันจิโร่นะฮะแต่ต้องมีอะไรใหม่แน่นอนแล้ววันนี้ฮะมีอะไรให้คุณได้ชมกันไม่ใช่รองเท้าแต่เป็นอะไรน้องโบ๊ทครับเชิญครับโบ๊ทเฮอริเคน
สวัสดีครับพี่ธันสวัสดีครับ
สวัสดีน้องนี่คืออะไรครับน้องโบ๊ท
อันนี้จะเป็นบริการที่ที่เดียวในประเทศไทย
ที่เดียวในประเทศที่เดียวในโลกเลยดีกว่า
ใช่ครับที่ใช่ที่เดียวในโลกเลย
ผมบอกเลยร้านอื่นนะฮะไม่มีแน่นอนนะสำหรับการบริการนี้เขาเรียกว่า AriPaintJob
Paint Job ใช่ครับ
นะนั่นคือการที่เราจะมาออกแบบความเป็นตัวตนของคุณได้มากที่สุด
ใช่ครับ
เรามีปักแล้วเรามีสกรีนเรามีเลเซอร์แล้ว
ครับ
อันนี้ paint รองเท้าเลย
เรียกว่าใส่ตัวตนของเราลงไปในรองเท้าคู่นี้
ถูกต้อง อันนี้คือการบริการนะฮะแล้วผมบอกได้เลยว่ามันคือความเจ๋งมันคือตัวตนของคุณอย่างคู่นี้ตอนที่ทำนะฮะครั้งแรกเราก็ได้ออกแบบว่าเราอยากมีรูปร้านเราอยากมีโลโก้สุด
เรียกว่าทำได้หมดเลยทุกแบบ
คู่เดียวในโลกแนะนำตัวก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือน้องกัน
ครับ
กันเพนจ็อบ
การ Paint Job
กำลังทำคู่นี้อยู่บอกได้เลยว่าใครดูจนจบวันนี้นะฮะแจกคู่นี้เลย
คู่เดียวด้วย
เออกติกาเป็นไงติดตามให้จบนะฮะอันนี้เป็นของพี่เต๋าถมทราย
พี่เต่าสมชายครับ
ใช่นะฮะเป็นลายไฟเขาบอกว่าพี่เต๋าบอกว่าอยากได้ลายไฟเพราะว่าเขาชอบ
ลายไฟ
biker หลายๆคนสงสัยแล้วครับว่าแพงไหมก็ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนั่นคือที่ละ
ครับ ครับ
สามพัน
ใช่ครับสามพันบาท
คืออย่างเงี้ย สามพัน บาท
ครับ
ถ้าทั้งคู่อย่างนี้ หมื่นสองพัน ค่าทำนะก็เพราะว่ามันทำทั้งคู่แต่จริงแล้วเราไม่แนะนำ
ใช่ครับ ครับ
คือเราอยากให้
เพราะว่าเนี่ย ในการเล่นเนี่ยมันก็มันมีโอกาสลอกอยู่แล้วครับแต่แต่การลอกเนี่ยก็ใช้เวลานานมาก
ถูกต้องมีโอกาสลอก ถูกต้องไม่ใช่ว่าไปเตะแล้วถ้าลอกแล้วก็น้องกันก็บอกว่าก็คือไปแก้
เอามาซ่อมได้ตลอด
ใช่อ่ะแล้วกติกานะฮะไม่ใช่ว่าใครก็เอามาทำได้
ครับ ใช่
นะฮะต้องบอกได้เลยว่าต้องซื้อที่ร้านเรา
เท่านั้น
ซื้อที่เว็บไซต์ก็ได้
สิบสาขา
ใช่เอาใบเสร็จเนี่ยมาแสดง
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็เพิ่มค่าทำต่างหาก
ใช่ แล้วก็ช่องทางการติดต่อเนี่ย
อ่ะ
จะมี ไลน์ แอดของ AriPaintJob
ชื่อว่า AriPaintJob
ใช่ครับ
นะฮะยังไงก็เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับนี่เลย
AriPaintJob add เข้ามาก็จะเจอพี่การคุยอยู่ทั้งหมดตลอดทั้งวันเลย
ใช่อยากได้ลายไหนพี่ปรึกษาแต่ต้องย้ำว่าซื้อที่เราเท่านั้น
ใช่ครับสิบ
ที่อื่นเอามาเราไม่ทำ
ใช่
ซึ่งล่าสุดนะฮะเราก็มีการออกงานที่ต้องการไปออกด้วยนั่นคือ Adidas Event Exhibit Pack นะตอนนั้นเรามีโปรโมชั่นของ
Exhibit Tag
Adidas ซื้อรองเท้าพับเพชรได้เลย
ใช่ครับ paint ได้เลยฟรี
เดี๋ยวเราก็จะแจกคู่นี้อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกนะครับ X พร้อมนี่เลยราคาปกติ เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อคู่
ครับ
เราแถมไปอีกนี่
สามพัน บาท
สามพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่นแปดร้อย แจก
ทั้งสองคู่เลยนะ เอ้ยใช่
สอง
สองข้าง สองข้าง
สองข้างนะแจกฟรีแจกฟรีไปเลยนะฮะอ่ะกติกาคนที่อยากจะได้ไปผมบอกเลยนะครับดูจนจบคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์
ไม่ใช่แค่ข้างเดียว กดไลค์กดแชร์
แชร์ออกไปให้คนเห็นได้เยอะที่สุดนะแล้วแฮชแท็กคำว่าอาริ
Paint Job
ผมบอกเลยนี่คือเราแจกนะต้องขอบคุณ Adidas ด้วยนะครับนะฮะยังไงก็ฝากกับ AriPaintJob ไปด้วยติดตามกันนะฮะกับรายการ
ใช่
Ari Bootroom นะฮะ
เราจะยกส่วนของโลกฟุตบอลไว้ที่หน้าจอของคุณครับ
นี่ทหารรีวิว